สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ อ่ะ ยายละมาแต่เช้า สวัสดีอีเมะ
มาดูคนป่วย
มาดูคนป่วยบ่ มาเยี่ยมคนป่วยบ่
จะมารักษา
เอาหมอเบิ่งดูสะ หมอเบิ่งดู ว่าเป็นยังไง เป็นไง เป็นคือควายเว้าบ่
มันไม่ได้ไปเก็บผักกูดนะ
ว่าไป อีเมะก็ไม่ได้ไปเก็บผักกูด
เออ กินข้าวน่ะได้อยู่เนาะ
กินได้อยู่
กินได้ก็บ่ลอมต้มแต้มมาละ
กินได้หลายกว่าคุมื้อ มื้อนี้ มื้อวานนี้กับมื้อซืนกินได้อยู่ มื้อวานนี้กินได้ วานนี้นะ เพราะว่ามันบ่เจ็บหัว บ่เจ็บอีสัง เฮาก็กินได้สบายอยู่ นี่กินพัดย่ำหนึ่งวันก็ค่าเท่าสมอง อันนี้ค่อยเว้า
เออ เจ็บแต่หู
เออ เจ็บหัวข้างเดียวนี่แหละ
เฮาไปเอเวะมาพะนอนมาแงงอยู่ มึนมัดหวนหายเฮ้ยเนาะ ผู้หนึ่งเพิ่นไข้ ผู้หนึ่งเพิ่นไปเอ็ดเวะ
คือบ่ไปหมอเบิ่งแหน่
แล้วเราเป็นโรคแล้วเฮ้ย เลิกจาก
โรคก็ตามต่อม ต้องเอาอีเมไปให้นายย้อนนี่หมอ
บ่ คำมาแล้วไข้เต
มันเจ็บหูข้างเดียวนี่นะ บางทีมันก็มีอยู่ใดของน้ำ
ไปหัดหมอว่าวานนี้ปวดหัวข้างเดียว รู้จักไหมว่าไมเกรน เธอทำงานตากแดดมาก ด่าเขาว่านั่น
ไปหาหมอเขาก็ว่าแนวนั้น
เออ
ไม่ให้หนูทำงานตากแดดแล้วให้หนูทำงานห้องแอร์เหรอคะคุณหมอ
ทำงานตากแดดมาก เธอไม่ต้องตากแดดนะ
ใช่
แล้วมันจะปวดหัวก็จะเป็นไมเกรน นี่
บุ้ม เพราะเราไปสำรวจมื้อนี้ วันนี้พาผีไปเสียก่อน
เฮ้ย อยู่อันอีแม่ต่ำโทรมาเลยเว้าไปสำรวจ สำรวจสิเลยตัวเว้าจักเพิ่นแล้ว
เพื่อทีมสามหนุ่มเพิ่นไปเสียก่อน เฮาพาผีไปหาหมอเสียก่อน
เออ พาเราไปหาหมอซะก่อน
มื้ออื่นเฮายังไปเนาะ มันมีสายดอก
กายาม
คนเฮามันละตายก่อนนะ
เออ เอาคนแล้วซะก่อน
เพิ่นไปอาบน้ำอุ่นแต่เช้าพุ่น พอมาต่อยก็อาบน้ำเสร็จแล้ว
สะหูสะหะ
เหลือคุณหมอมาต่อย
บ่าย
เดี๋ยวให้คุณหมอ ไปมาก้อย
แล้วฮ้อนแล้ว
เดี๋ยวให้มาต่อยไปเป็นเพื่อน ก้อยไปแม่ เอากาน้ำร้อนมาให้น้าแม่
โอ้ โทษได้ปักอยู่นี่
ถ้าบ่ได้ไปบ่จ้ะ
ให้มาต่อยไป ให้มาต่อยไปเรียนรู้ เพราะว่าอยากเรียนคุณหมอเด้ อยากเรียนหมอเด้ ก็ต้องไป ไปกับพ่อ ไปกับลุงนี่กับป้า
นี่ก็มีไปหาหมอบ่
ชิกๆ อยู่เลยติ
มีไปบ่
นี่
เนาะ
เนื่อน เห็นว่าเฮอพาไปหาหมอนี่ไอเลย
เอามาทาน
เด้อ ตั้งกี้ก็มีไอเด้
อ่ะเด้อ โรครอบนี้แฮงหนักเด้อ เขาว่าหนักกว่าโควิด มันฮ้อนหลาย มันมา
ไอแล้วกินน้ำหวาน ห้ามกินน้ำโค้กเด้อผีน่ะ
กินแต่น้ำธรรมดาเฮานี่ เจ้าอย่ากินน้ำเย็น กินน้ำมันโคตรธรรมดาเฮานี่
น้ำเย็นกะว่ายังเย็นแท้ เขากะไปตักอันนั้นนะก๊อกมาใส่พอดีมันอุ่นๆ กินเย็นก็มีได้กะ
ยายลาไปไหน
จัก บ่ได้มา แต่ยายโจ
กินน้ำ กินน้ำธรรมดาอยู่ เขากะ
บ่
ไปสิย่างเนาะ ย้านหมากัด เจ้าก็เบิ่ง เจ้าก็คือสิบ่ได้แฮงเนาะ
เมื่อยเนาะ
ชีวิต
อันนี้ละเขาว่าฟอร์มโซ่ตัวล้านอะเนาะ
เออ อันนี้แล้ว
อ้วนพี่เพนเลยว่าเขาว่านั่นเลยก็นี่
อันนั้นแดง
<laughs>
แม่นบ่พ่อมาจอย
โอ้ ของกลางคืนก็บ่ได้นอน
คือบ่ไปตะดงหลวง ได้นอนแล้วแหละนี่
เพนเลยพี่พายุอันไปเพนดงหลวง
โอ้ เราบ้านนี่ย้ายมาเนาะ ไปกับข้าวน้ำเกลือล่ะ
เมื่อวานได้กินยาอันนั้นแล้วเด้ อะไรนะ เพิ่มเกล็ดเลือดบ่
ยาอีหยัง
ไปเพื่อยายกูน ยายกูนหรือยายโจ
ยายโจเฮ้ย
ยายกูนเพิ่นสิ
ข้างหลังคือยายกูน
เพิ่นสิลงมาให้หยัง ยายกูนอีโพ
โย ยันว่าญาติเขาบุ
โอ้ย ดายังมาจะบ่เห็น
อันนี้บ่แม่นญาติได้มาก่อนบ่
เออ ก็ธรรมดา
นั่งข้างใน
ตื่นเก้า
ไปแล้ว พาป้าไปหาหมอ
ครับ เอาเดี๋ยวไปทั้งคู่บ่ครับ
เออ เดี๋ยวไปโรงเรียน
โรงเรียนวันหยัง
วันพฤหัส ก็นะคะ ตอนนี้พ่อมาต่อย มาต่อยนะคะ แล้วก็ลุงนิ แล้วก็แม่เจ้าก้อยเนาะ พี่สะใภ้นะ ก็ไปหาหมอแล้วนะ ก็ขอบคุณยายละนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะ รีบมาเยี่ยมแต่เช้าเลยนะ ก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ใครบ้างล่ะอยากเป็นนะ ก็วันนี้นะ ก็พาไปหาหมอนะ ตามที่มี FC ท่านหนึ่งนะ โทรมาแนะนำเนาะ ว่าให้ไปนะ ยังไงก็ต้องไปนะ แต่เมื่อวานเราก็ไปคลินิกแล้วนะ ก็มียามากินด้วยนะ แต่วันนี้ก็ยังไม่หยุดนะ เราก็ต้องไปหาหมอโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะ เพราะว่าแม่เจ้าก้อยบอกว่า ก็ยังคงมีอาการปวดหัวเหมือนเดิมนะ ก็ไม่คิดนะว่าคนทนแดดทนฝนอย่างแม่เจ้าก้อยเนาะ จะแบบปวดหัวนะ แกทนจริงๆ นะพี่น้อง ไปตัดหัวมัน หัวปอเนาะ ไปขุดมันตากแดดนะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนนะคะ จะกลับมาตอนไหนเนาะ เพราะว่าต้องไปรับบัตรคิว รอคิวนะคะ รอเข้าตรวจเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ สำหรับความห่วงใยนะ จากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ วันนี้นะคะ เราได้ทำตามสัญญาแล้วนะ ที่ได้สัญญากับ FC ไว้ว่าเราจะพาแม่เจ้าก้อยไปหาหมอเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเรารอดูนะคะ อัปเดตนะ อาการของแม่เจ้าก้อยนะ ตอนที่แม่เจ้าก้อยกลับมาเนาะ เดี๋ยวยังไงพ่อมาต่อยที่อยู่ทางโน้นนะ จะอัปเดตให้ FC ดูนะคะ ให้ FC ได้รู้นะ ว่าแม่เจ้าก้อยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ